กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเปิดโครงการ สอง เส้นทางสร้างอนาคตนะคะ หวังที่จะพัฒนาความสามารถของนักกีฬาทั้งด้านกีฬาควบคู่กับการศึกษาแล้วก็ต่อยอดสู่อาชีพด้วยค่ะ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการ สอง เส้นทางสร้างอนาคต เอ็น เอส ดี เอฟ Next Play Next Step พัฒนานักกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพให้มีความรู้ความสามารถด้านกีฬาควบคู่กับการศึกษาหรือว่าฝึกอบรมด้านอาชีพโดยได้รับเกียรติจากคุณธนุเกียรติจันชุมผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติพร้อมด้วยคุณกิติรัตน์ ณ ระนองผู้บริหารโครงการอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังดร.ชาญวิทย์ผลชีวินประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านรวมถึงมนัสบุญจำนงอดีตเหรียญทองมวยสมัครเล่นโอลิมปิกเกมส์และกวินธรรมสัจจานันท์อดีตนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยค่ะก็ได้ไปร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา หนึ่งร้อยห้าสิบ คน งานนี้จัดกันที่โรงแรม เอส ซี Park กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับโครงการ สอง เส้นทางสร้างอนาคตได้เล็งเห็นความสำคัญด้านกีฬาเดินหน้ายกระดับมาตรฐานพัฒนาวงการกีฬาและบุคลากรกีฬาอาชีพให้มีความสามารถด้านกีฬาควบคู่กับการศึกษาหรือว่าการฝึกอบรมด้านอาชีพอื่นๆด้วยสำหรับการอบรมสัมมนานะคะจัดทั้งหมด สอง ครั้งต่อเนื่องเลยก็จัดกันที่โรงแรม เอส ซี Park ค่ะครั้งแรกเป็นสายธุรกิจกีฬาวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายนนี้เน้นเรื่องการบริหารการเงินการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าการทำธุรกิจระหว่างเล่นกีฬาและหลังเลิกเล่นไปแล้วส่วนครั้งที่สองค่ะเป็นด้านสื่อกีฬาและจะจัดวันที่ สามถึงสี่ กันยายนเน้นไปทางสื่อออนไลน์นะคะเป็นการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดจากหนังสือพิมพ์ทีวีสู่รูปแบบออนไลน์รวมถึงการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ
ไปเลยผมไม่ได้เป็นคนที่